สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ได้ขอ ให้นำเสนอนะครับหุ้น ASK นะครับ ซึ่งประกาศเพิ่มทุนนะครับ ประกาศเพิ่มทุนในอัตรานะครับ สาม หุ้นเดิมนะครับ ต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่นะครับ หรือคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ก็ หุ้นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีการให้นักลงทุนนะครับ จ่ายซื้อหุ้นของตัวเองนะครับ แพงขึ้น กว่าเดิมเรื่อยๆ หรือบ่อยครั้งเนี่ย เพื่อนๆว่าดีไหมนะครับ สมมุติว่าต้นทุนอยู่ที่นะครับ เจ็ดบาทอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องมาจ่ายเพิ่มอีกนะครับ เออ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ แทนที่เราจะได้กำไรนะครับ ส่วนต่างจากหุ้นตัวนั้นนะครับ เราจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ให้ไว้ก็คือหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเพิ่มทุนไปเท่าไหร่นะครับ ยอดขายจะต้องโตนะครับ สี่เท่าตัวนะครับ ยอดขายหรือรายได้นะครับ แล้วคราวนี้พอไปดูกำไรขั้นต้นจากยอดขายหรือรายได้ สี่เท่าตัว ถัดจากที่เพิ่มทุนไป สมมติว่าเพิ่มทุนไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ ยอดขายหรือรายได้นะครับ จะควรจะเติบโตประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถามว่า ลักษณะธุรกิจของบริษัทที่เขาประกาศเพิ่มทุนเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเติบโต หรือว่าผู้บริหารหรือ ซี อี โอ จะเอาเงินไปถลุงเล่นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูให้ออกแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ คราวนี้ในส่วนของนะครับหุ้นที่เรานะครับ ได้รับความสนใจก็คือเพื่อนๆบอกว่า ASK นี่ก็มีการประกาศเพิ่มทุนเหมือนกันนะครับ ลองช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เพราะว่า เมื่อวานผมได้นำเสนอหุ้นที่ประกาศเพิ่มทุนไปนะครับ ถือเป็นการรบกวนพูดถึงหุ้นก็คือหุ้น Next นะครับ ประกาศเพิ่มทุนไป สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ แล้วประกาศเพิ่มทุนเนี่ยสูงกว่า ต้นทุนหุ้นณราคาปัจจุบันอีกนะครับ แทนที่จะไปเพิ่มทุนหุ้นละหนึ่งบาทอย่างนี้นะครับ สองจุดห้า หุ้นก็ลงทุนไป สอง สองบาทห้าสิบสตางค์เพื่อจะได้หุ้น สองจุดห้า หุ้นนะครับ เพื่อนๆจ่ายสดๆเลยซื้อหุ้นบนกระดานนะครับ บนกระดานเทรดนะครับ หรือว่าโบรกเกอร์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ไม่กี่สตางค์เองนะครับ เมื่อวานที่นำเสนอไปก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ วันนี้ก็นะครับอยู่แถวๆห้าสิบกว่าสตางค์เหมือนกันนะครับ อย่างเราดูนะครับ เราดูหุ้น Next อย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็เห็นปรับตัวขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยครับเห็นไหมครับห้าสิบหกสตางค์ห้าสิบแปดสตางค์เห็นไหมครับวิ่งอยู่เราๆห้าสิบหกถึงห้าสิบเก้าลงมาปิดที่ห้าสิบแปดสตางค์เห็นไหมครับเออต้นทุนยังถูกกว่าการเพิ่มทุนอีกนะครับเพราะว่าการเพิ่มทุนของหุ้น เน็ก เนี่ยนะครับก็คือ ใช้สิทธิ์นะครับหนึ่งบาทใครบ้าจะไปจ่ายแพงนะครับเพื่อได้ความเป็นเจ้าของห้าสิบแปดสตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับอันนี้ถามว่ามันเกินไปไหมนะครับเพื่อนๆจะต้องจ่ายหนึ่งบาทนะครับเพื่อความเป็นเจ้าของนะครับห้าสิบแปดสตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับ ถามว่าตลกดีไหมนะครับการเพิ่มทุนแบบนี้หลักฐานอยู่ตรงไหนก็หลักฐานก็อยู่ตรงนี้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับก็คือเขาประกาศจ่ายเพิ่มทุนเห็นไหมครับ ในอัตรา หนึ่ง หนึ่งต่อ สองจุดห้า นะครับราคาจองซื้ออยู่ที่หนึ่งบาทอย่างนี้นะครับเออมันก็ต้องพิจารณาดูเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะดูในส่วนของหุ้น ASK นะครับ หุ้นที่ประกาศ เพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นเดิมหรือนักลงทุนนะครับที่ซื้อถือลงทุนอยู่นะครับจนกระทั่ง ถึงวันที่กำหนดอย่างอันเนี้ยนะครับใคร ยังถือหุ้นจนกระทั่งขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ ก็จะได้รับสิทธิ์นะครับในการเพิ่มทุนส่วนจะเพิ่มทุนหรือไม่เพิ่มทุนนะ อยู่ที่ผู้ถือหุ้นนะครับหรือนักลงทุนที่นะครับ ซื้อถือลงทุนในหุ้นก่อนหน้านี้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง ให้อิสระเต็มที่เลยแต่ถ้าไม่เพิ่มทุนเป็นยังไงนะครับพูดพูดง่ายๆก็คือถ้าไม่เพิ่มทุนนะครับก็ขาดทุนทางตัวเลขทันทีเลยนะครับมันจะเจอ dilution effect ส่วนแบ่งเค้กมากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นพิซซ่าหนึ่งถาดเนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็นแปดชิ้นเนี่ยครับเรามีแปดคนพอดีนะครับคนละหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับถ้าเขานะครับประกาศเพิ่มทุนมานะครับสมมติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแทนที่แปดคนเท่าเดิมมันก็จะกลายเป็นสิบหกอย่างนี้นะครับถามว่าแปดคนเนี้ยจะมีใครเพิ่มทุนบ้างนะครับ อ่าแปดคนเนี้ยจะมีใครเพิ่มทุนบ้างนะครับถ้าเพิ่มทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแทนที่นะครับเค้กมันจะเป็นแปดชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ หารหารไปอีกอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กไปนะครับพูดง่ายๆก็คือส่วนแบ่งกำไรมันก็จะลดลงนะครับโดยที่ราคาหุ้นก็จะเจอผลกระทบด้วยนะครับก็คือมีโอกาสต่ำลงไปอีกนะครับหุ้นตัวนี้นะครับ ASK เนี่ยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเคย นะครับประกาศเพิ่มทุนที่สิบเจ็ดบาทเห็นไหมครับสองต่อหนึ่งอันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเพื่อนๆต้องระแวงนะครับว่าหุ้นตัวไหนประกาศเพิ่มทุนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับผ่านมาแค่ สี่ห้า ปีเนี่ยเอาอีกละนะครับประกาศเพิ่มทุนอีกละนะครับก็เป็นสิทธิ์นะครับเป็นแนวทางของบริษัทสามารถทำได้นะครับแต่ว่ามันต้องดูว่าทำแล้วนะครับเกิดผลดีต่อผู้ถือหุ้นไหมนะครับแล้วก็มันรายได้เพิ่มขึ้นจริงหรือไม่นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบดูง่ายๆได้เลยนะครับ อย่างปี หกสี่เนี่ยอย่างปี หกสี่ นะครับ ถ้าประกาศเพิ่มทุนนะครับใน อัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เพื่อนๆก็ดูว่ารายได้เป็นยังไงนะครับ รายได้จากปี หกสี่ เห็นไหมครับ สี่พันสี่ร้อย กว่าล้าน ปีต่อมาเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันหกร้อย ล้านนะครับ แล้วก็ปีถัดมาก็เป็น หกพันสี่ร้อย ล้าน ถามว่าถามว่า ถ้าประกาศเพิ่มทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราเอาคูณสี่ มันก็ต้องเติบโตเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ถามว่า อ่า มันโตถึง อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อย่างนี้เป็นต้น มันขึ้นมาก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆไปหาหลักคิดวิธีคิดนะครับว่านะครับ หุ้นตัวเนี้ยนะครับ มันเติบโตถึงในระดับ อ่า เพิ่มทุนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เติบโต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเฉพาะส่วนที่เพิ่มทุน อย่างเช่น สองพัน นะครับ สองพัน คูณสี่ ก็เป็น แปด แปด บวกสี่ ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน อย่างน้อยๆนะครับ ควรจะเป็นรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ในปี หกห้า เนี่ยนะครับ อันนี้หายไปเกินครึ่งเลย อันนี้คือตามหลักเกณฑ์ของรายได้รวมเฉยๆนะครับ ไม่นับถึงกำไรสุทธินะครับ อะไรต่างๆนะครับ กำไรต่อหุ้นเนี่ยยังยังไม่ไปดูนะครับ ดูเฉพาะยอดขายอย่างเดียวนะครับ คราวนี้ในส่วนของ หุ้นที่ประกาศเพิ่มทุนแล้วมันดีไหมนะครับ อย่างเราดูตัวเนี้ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเขาเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ พูดถึง เอ เอส เค นะครับ เขาเข้ามาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เมื่อปีนี้ หกแปด เนี่ยนะครับ ยี่สิบห้า สิงหาเนี่ยจะครบ ยี่สิบ ปี เพื่อนๆลองคิดดูเราย้อนหลังไป สี่ห้า ปีเนี่ยเขาประกาศเพิ่มทุนไป สอง ครั้งละ ถามว่าก่อนหน้านั้นอีก สิบห้า สิบหก ปีเนี่ยนะครับ เขาประกาศเพิ่มทุนกี่ครั้งไหม อย่างน้อยๆก็ ไอ พี โอ นี่ก็เป็นการเพิ่มทุนนะครับ ครั้งแรกนะครับ อย่าง ไอ พี โอ นะครับ ไอ พี โอ นะครับ เป็นการประกาศเพิ่มทุนนะครับ ให้ประชาชนทั่วไปนะครับ ได้มีสิทธิ์ความเป็นเจ้าของหุ้น เอ เอส เค เนี่ยประกาศเพิ่มทุนครั้งที่หนึ่งนะครับ ส่วนครั้งสอง สาม สี่ เราไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ย้อนหลังไปแค่ สี่ห้า ปีเนี่ยเจอไปสองครั้งแล้วนะครับ เพื่อนๆเอาง่ายๆเลยว่ามันเกิดผลดีหรือผลเสีย เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดกราฟเทคนิคขึ้นมาได้ อันนี้ผมใช้ time frame month นะครับ ก็คือตัว M เนี่ย เพื่อนๆลองดูนะครับ เพื่อนๆว่าเพิ่มทุนแล้วมันดีหรือไม่นะครับ มันเป็นหุ้นที่น่าสนใจไหม เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ราคาขึ้นไปสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วมีแต่ขาลงอย่างเดียวเลย ตอนนี้เหลือ เจ็ด บาท เพื่อนๆว่าหุ้นที่เพิ่มทุนเนี่ย ราคาจาก สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ มันจะไป เจ็ดสิบ บาท มันไป แปดสิบ บาท ไป หนึ่งร้อย บาทหรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือหุ้นที่เพิ่มทุนนะครับ แต่อันเนี้ยจาก สี่สิบเก้า บาท ตอนนี้ลงมาเหลือ เจ็ด บาทอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลองพิจารณาเอาดูก็แล้วกันนะครับ ว่าพอส่วนแบ่งมันมากขึ้นนะครับ ราคาหุ้นมันก็จะได้หลุดนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องไปถามหานะครับ ส่วนต่างราคาที่มันจะเพิ่มขึ้นถ้าต้นทุนเรา สี่สิบเก้า บาทนะครับเราเพิ่มทุนแต่ละครั้งนะครับมันก็จะถัวราคาลงมาเราต้นทุนไม่ใช่ สี่สิบเก้า บาทนะต้นทุนเราก็จะถูกลงนะครับแล้วก็อันนี้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับส่วนแบ่งกำไรก็จะน้อยลงอย่างนี้นะครับอันนี้เราพิจารณาจากตัวเลขนะครับซึ่งมันบ่งบอกเราหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นหลักนะครับในการพิจารณานะครับหุ้นที่ประกาศเพิ่มทุนดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ดูผลงานว่าเขาเพิ่มทุนไปแล้วนะครับสร้างรายได้สร้างปันผลนะครับสร้างนะครับผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับโดยรวมแล้วดีหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นได้ได้ยอดเยี่ยมมันก็น่าสนใจนะครับมันก็น่าสนับสนุนน่าลงทุนนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับกิจกรรมการดำเนินงานของ ASK นะครับ ทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมนะครับปีหกสี่ติดลบปีหกห้าติดลบปีหกหกติดลบนะครับปีหกเจ็ดเนี่ยนะมีกำไรขึ้นมาบ้างเพื่อนๆลองดูติดลบสามปีซ้อนเนี่ยควรที่จะซื้อถือลงทุนไหมนะครับมันติดลบอย่างเงี้ยทำธุรกิจแล้วเพื่อนๆลองดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเออสินเชื่อรถยนต์มือหนึ่งมือสองอะไรแล้วแต่นะครับมันก็ ยังเติบโตหรือยังเป็นไปได้อยู่นะครับแต่ทุกวันนี้นะครับขนาดรถเบนซ์รถระดับ มียี่ห้อดีๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือนะครับพวกเต็นท์รถมือสองมืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับยังยอมขายขาดทุนเลยนะครับเจ้าของเต็นท์รถยนต์อย่างนี้นะครับถามว่าสินเชื่อ สินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆเนี่ยของ ASK เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ยนะครับ บริษัทดำเนินธุรกิจบริการสินเชื่อนะครับเช่าซื้อรถยนต์ทุกประเภทอย่างเงี้ย มันจะไปได้สวยไหมอันนี้เพื่อนๆก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับอลองตัดสินใจดูว่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับมันอยู่ในกฎเกณฑ์ที่พอจะซื้อถือลงทุนได้ไหมนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับพิจารณาด้วยตนเองนะครับเพื่อนๆก็ลองดูก็แล้วกันนะครับอันนี้ตาม นะครับตามวันที่เขาบันทึกนะครับสี่สิบสี่มาสามสิบห้า สิบเก้ามาสิบมาเจ็ดบาทอย่างเงี้ยนะครับราคามันเป็นอย่างนี้นะครับอันนั้นก็อยู่ที่นะครับการที่เราเข้าใจนะครับเรื่องของหุ้นแต่ละตัวนะครับเรื่องงบการเงินเรื่องตัวเลขต่างๆนะครับอันนั้นเราก็ต้องดูผลกระทบว่าในช่วงที่เขานะครับเพิ่มทุนนะครับผลกระทบด้านราคาณตอนนั้นเป็นเท่าไหร่อย่างนี้นะครับอย่างปีหกสี่ใช่ไหมครับเพื่อนๆลองดูนะครับราคาสี่สิบสี่บาทอยู่ดีๆนะครับ สี่สิบสี่บาทอยู่ดีๆนะครับปี อ่าปีหกแปดเหลือเจ็ดบาทอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครเพิ่มทุนไปที่ สิบเจ็ดบาทต่อหุ้นนะครับ ปีต่อมาเนี่ยนะครับเฉพาะสิบเจ็ดบาทเนี่ยได้กำไรถามว่าได้กำไรเนี่ยเพื่อนๆไม่เทขายเหรอต้นทุนที่เพิ่มทุนไปสิบเจ็ดบาทเนี่ยราคาหุ้นนะครับปีหกห้าอยู่ที่สามสิบห้าเนี่ยก็เทขายหมดนะครับราคาไม่ลงให้มันรู้ไปนะครับเพราะว่าได้กำไรส่วนต่างไปเยอะแยะอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีในโลกแห่งการลงทุนนะครับรวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปขอบคุณครับ